Pawpawmove
บริการขนส่งสัตว์เลี้ยง และแอปพลิเคชันที่จะช่วยเป็น agent ในการเดินทาง คอยดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณตลอดการเดินทาง เมื่อต้องมีการเดินทาง เหล่าทาสไม่สามารถนิ่งนอนใจ เนื่องจากการสำรวจพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง นั้นมีทั้งเรื่องความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยง และความเครียดในตัวของเจ้านายของเรา
Pawpawmove
จึงเกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาให้กับสัตว์เลี้ยงที่ต้องเดินทาง รวมถึงผู้ที่จัดจำหน่ายสัตว์เลี้ยงด้วย
Pawpawmove
ยินดีให้บริการเหล่าสัตว์เลี้ยงทุกตัวตลอดทั่วประเทศไทย
จากการสำรวจมีสัตว์เลี้ยงถูกขนส่งผ่านการขนส่งทางรถรับส่งมากถึง หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ตัวต่อเดือน สามารถสร้างมูลค่าได้อยู่ที่ราวๆ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
โดยที่
Pawpawmove
นั้นจะมอบความปลอดภัยและความสบายใจให้แก่เจ้าของและตัวสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้าไปในกรงระหว่างการขนส่งนั้น ได้แก่ จี พี เอส Tracking กล้อง Live Camera และ Pet Heart Rate Tracker และยังมี Tag Name ที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นของสัตว์เลี้ยงของท่าน โดยที่การขนส่งของ
Pawpawmove
นั้นมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อลดการติดเชื้อ และความเสี่ยงในการติดโรค นอกจากนี้ระหว่างการเดินทาง ยวดยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่ง มีการควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ในภาวะสบายของสัตว์ และเมื่อมีเหตุฉุกเฉิน สามารถกดปุ่มเรียกหน่วย Emergency เพื่อมาช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงของท่านได้ โดยที่ทาง
Pawpawmove
จะติดต่อสถานพยาบาลสัตว์ที่ใกล้ที่สุดให้ท่าน และระหว่างการขนส่งแอปพลิเคชัน
Pawpawmove
สามารถเชื่อมโยงกับอุปกรณ์ในกรงเพื่อแสดงผลข้อมูลของสัตว์เลี้ยง ทำให้เจ้าของสามารถเข้าถึงข้อมูลของสัตว์เลี้ยง ระหว่างการขนส่งได้ สามารถสื่อสารผ่านระบบ video conference โดยใช้แอป Petify นอกจากนี้ยังสามารถทราบข้อมูล Healthcare ของสัตว์เลี้ยงของท่าน โดยที่สามารถทราบระดับชีพจร และอุณหภูมิระหว่างการขนส่งได้ นอกเหนือจากนั้นแอป
Pawpawmove
ยังแสดงผลการ tracking ด้วยระบบ จี พี เอส อีกด้วย
หากต้องการขนส่งสัตว์เลี้ยงผ่านบริการ
Pawpawmove
เจ้าของสัตว์เลี้ยงเพียงแค่ต้องนำสัตว์เลี้ยงของท่านไปตรวจสุขภาพ หรือตรวจสุขภาพผ่านทีมของ
Pawpawmove
เมื่อทราบผลการตรวจสุขภาพที่พร้อมจะเดินทางแล้วนำผลการตรวจสุขภาพมาลงทะเบียนชำระค่าธรรมเนียมการขนส่ง หลังจากนั้นดาวน์โหลดแอป
Pawpawmove
ลงทะเบียนข้อมูลส่วนตัวของสัตว์เลี้ยงและข้อมูลระหว่างการขนส่งจะเชื่อมโยงผ่านแอปพลิเคชัน
Pawpawmove
ให้เจ้าของนั้นสามารถติดตามสถานะระหว่างการขนส่ง และติดตามสถานภาพของสัตว์เลี้ยงที่รักตลอดการขนส่งได้ และหลังจากนั้นทางทีม Petify จะนำส่งสัตว์เลี้ยงไปถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพ
Pawpawmove
จึงต้องการที่จะมอบประสบการณ์การเดินทางให้แก่สัตว์เลี้ยงที่มีความปลอดภัยและคลายความกังวลให้กับทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงระหว่างการเดินทาง และส่งมอบสัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รักให้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย